ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศมีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศทั้งคนไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลมาทำบุญเที่ยวชมถ้ำพญานาค วัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกกันเป็นจำนวนมาก โดยมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมณีวงศ์ตามจุดต่างๆ ที่ทางวัดได้จัดให้มีการสักการะบูชา เช่นขอพรองค์หลวงพ่อพุทธปางป่าเลไลขอพรท้าวเวสสุวรรณตามปีเกิด ขอพรปิดทององค์หลวงพ่อโสธรปิดทองลูกนิมิต และขอพรปู่ศรีสุทโธ องค์ย่าศรีปทุมมาที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำพญานาค จุดทำบุญข้าวสารบริจาคช่วยเหลือให้กับโรงเรียนและโรงพยาบาลทุกเดือน ซึ่งวันนี้เป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ หยุดยาว 3 วันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวที่วัดมณีวงศ์เป็นจำนวนมาก ซึ่งทางวัดก็ยังมีจุดคัดกรอง การลงทะเบียนผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อก่อนเข้าภายในวัด และจัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆภายในวัด ซึ่งภายในถ้ำพญานาค พระครูปริยัติปัญญานุกูล หลวงพี่ต่อ ประธานมูลนิธิ วังรัตนมณี มหานครบาดาล นาคราชราชา ได้เมตตาให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมถ้ำพญานาค ได้เข้ากราบนมัสการ และใช้ไม้เท้าพญานาคเคาะหัว เคาะกระเป๋าสตางค์เพื่อความเป็นสิริมงคล เงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวย แคล้วคลาดปลอดภัย โดยมีผู้คนทั้งคนไทยและต่างชาติจำนวนมากพากันเดินทางเข้ามานมัสการ ชื่นชมบารมีหลวงพี่ต่อ บางคนขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะไม่รู้จะมีโอกาสได้กลับมาที่วัดมณีวงศ์อีกครั้งเมื่อไหร่